สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ PhoeniX ครับ วันนี้นะครับหลังจากคราวที่แล้วบอกว่า จะให้ดู ประวัติเตียวเซียนฉบับสมบูรณ์นะครับ <laughs> ก็ เรา warp และเริ่มกันเลยครับ จะ เรียบร้อยนะครับเตียวเซียนได้มาแล้ว โอเคเริ่มกันเลยนะครับ ยากพอสมควรจริงๆมันก็เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับผม ก็คือ เดินทุกอย่างนะครับเหมือนปกติเลย เดี๋ยวลืม นะครับเราก็จะมาทำ quest อันที่2ก่อนนะครับมอบของที่ใช้ในการอธิษฐาน นะครับเริ่มแรกนะเราก็คุยกับอองอุ่นปกติเสร็จแล้วก็คุยกับคนใช้1ครั้งคุยกับอองอุ่นอีกทีนึงนะครับ มันจะบอกว่าให้ไปหาชุดเซ่นไหว้อะไรสักอย่างมานะครับ เราก็เดินตรงไปเจอกล่องนะครับเก็บกล่อง เลี้ยวขวา เจอสี่แยกนะครับหยุดไฟแดงอีกแล้ว <laughs> นี่เราก็ เจอสี่แยกเราก็เจอตัวซ้ายนะครับ เราก็คุยกับมันนะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปหาองอุ่นครับเหมือนเดิม โอเค หลังจากนั้นก็เดิน quest ปกติเลยครับไปสู้กับ พวกเด็กรับใช้นะครับ กด auto ออกก่อนดีกว่านะน่าจะตายนะถ้าเกิด <laughs> นี่ไว้ ผมลืมเอา skill ป้องกันมาไม่เป็นไร นะครับน่าจะผ่านอยู่ ถ้าไม่ผ่านก็รีแค่นั้นแหละคิดมาก <laughs> trick นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากแนะนำว่ามีหัวโตเหมือนเดิมจะดีนะครับ แล้วก็มีตัวยิงข้ามสัก1ตัวที่เรา control นะครับอย่างเป็นกุยแกหรือบางคนจะเป็นฮองตงก็ได้แล้วแต่นะครับผม แนะนำว่าให้ยิงเน้นยิงตัวหลังก่อน เพราะว่าผมคลิปที่แล้วผมพลาด ไม่ได้เอาตัวหลังนะครับเน้นยิงตัวหลัง โอเคแล้วก็เน้นยิง ก็เน้นยิงเป็นตัวไปจะดีกว่านะครับมันจะได้จบ damage ได้ไว เพราะว่าถ้ายิงคนละทีสองทีมันกว่าจะตายแต่ละตัวนะครับมันก็ทำให้ทุกตัวเลือดลดใกล้หมดจริงแต่ว่า มันไม่ตายเป็นตัวไงมันจะลำบากเราตอนหลังนะครับ โอเคเราเพิ่มอินก่อนดีกว่า แล้วก็ skill หมู่ โอ้โหของตรง นี่ขนาดเตียวหุย defense เกือบ 4,000 นะ ตบ 6,000 บ้าไปแล้ว โอเค นานเหมือนกันฮะ โอ้ ขวดน้ำร่วง <laughs> โอเคนะครับเมื่อ เดี๋ยวพัดลมมันเป่าเมื่อสู้ชนะแล้วนะครับเราคุยกับสาวใช้ก่อนนะครับคุยนะครับมันจะบอกว่าคุณหนูเตียวเซียนเป็นนักระบำอันดับหนึ่ง คุณหนูเตียวเซียนไม่รังเกียจที่จะรับของขวัญนะครับไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่ชอบดอกไม้ กว่าจะมาถึง ขั้นนี้ต้องมีความพยายามมากนะครับ คุณหนูเตียวเซียนชอบจิบเหล้า ไม่บอกแล้วต้องรักษาความลับให้คุณหนูเตียวเซียน นี่ขนาดมึงรักษาความลับนะ <laughs> ยังเล่ามาจะหมดเปลือกขนาดนี้เวรกรรมเดี๋ยวเปลี่ยน skill ก่อน โอเคนะครับ เราก็อย่าเพิ่งคุยเตียวเซียนนะครับพอคุยกับสาวใช้จนมันขึ้นคำว่าไม่บอกแล้วนะครับให้เรามา เก็บของนะครับที่มันบอกเมื่อกี้ที่มันบอกว่าไม่บอกดีกว่าความลับคุณหนูนะครับมาเก็บเหล้านะครับ เก็บ คัมภีร์นะครับ แล้วก็ตรงไปสี่แยกเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลยนะ โอเคตำรวจไม่จับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เลี้ยวซ้ายอีกครับเจอสามแยก แล้วก็จะมาเจอพุ่มไม้ตรงนี้นะครับเราก็คุยกับพุ่มไม้ คนบ้าอะไรคุยกับพุ่มไม้แล้วเราก็ออโต้ได้เลยครับหลังจากนั้น คุยแกมันเหมือนมี อะไร เมแม็กอะ บินบินอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> โอเคพอเราเก็บครบแล้วจะเห็นไหมครับว่า2คลิปสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่2 quest สุดท้ายจะติดหลังจากนั้นเราก็ auto ยาวครับผม ไออันต่อไปเนี่ยถ้าเจอลิโป้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไอที่หนักคือติดต่างโต้นี่แหละ เราก็ auto คุยไปเลยครับไม่ต้องสนใจละตรงนี้จะไม่มีอะไรมากมายละ เราแค่เดินตาม quest อย่างเดียวครับ เดินไป เรียบร้อยนะครับเราก็สู้กับลิโป้ อันนี้แล้วแต่คนนะแต่ผมแนะนำว่านะครับ ให้ เก็บตัวหลังก่อนที่เป็นธนู หรือตัวหน้าก็ได้แต่ผม ไม่รู้ความเคยชินหรือความรู้สึกผมจะต้องเก็บตัวที่มันยิงแถวหลังได้ก่อน นะครับ ก็แล้วแต่คนจะพิจารณากันนะครับผม จัดเลย ข้อควรระวังนะครับระวัง อย่าให้ตัวแทงเราตายนี่คือข้อควรโคตรระวังเลยนะครับเพราะว่าลิโป้มันจะมี skill แบบว่าชาร์จซัดทีเดียวอ่ะ มันเกินครึ่งหลอดแน่นอนนะครับพยายามป้องกันตัว แทงเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่งั้นจะเจ๊งเอาได้นะ ตีก่อนนะครับ โอเค โอ้โห ติดโล่อีก อยากกด ตินะ ให้เวทแรงๆก่อนดีกว่า ห้องตรงยิงเบากว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่า5ดาวแล้วมันจะยิง แรงกว่าจูล่ง เบากว่าอีกเวรกรรม เนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่าอย่าพยายามอย่าให้ตัวแทงตายตอนเนี้ย แม่งจะตายแล้ว ถ้าลิโป้ชาร์จเต็มที่น่าจะรอบต่อไปมันน่าจะตบละ ต้องพยายามนิดนึง อย่าให้มันตายแต่ไม่รู้จะพยายามไงเหมือนกันนะบางคนไม่มีหมอฮิลหรือไม่ได้ control หอนะครับหมอหออะไรล่ะ เนี่ยโอ้โหแม่งซัดโคตรแรงเลยตอนนี้แม่งซัดโคตรแรงเลยนะแต่ตอนที่เราจบจาก battle เนี้ย มันจะไปอยู่ทีมเราใช่ไหมแม่งโคตรกากเลย โอ้โห 2,000 เกือบ 3,000 บ้าไปแล้ว ต้องเวทก่อน นี่อ่ะที่ท่านี่เนี่ยที่ผมบอกระวังนะมันออกมานี่ หน้าหงายกันเลยนะครับ มันยังไม่ตาย แม่งถึกชี้เป่งเลย คงไม่ต้องเร้าใจแล้วมั้ง จัดเลย skill เดียวอย่างเดียว ยิง 4,000 โอ้ยแม่ง 14,000 อ่ะเรียบร้อยครับพอคุยเอ้ยไม่ใช่พอชนะเสร็จแล้วก็เดินต่อ auto เลย นะครับ ต้องบอกว่าไอ้ quest เนี้ยมันโหดจริงนะ <laughs> แนะนำว่าถ้าใครจะผ่านตอนเลเวลน้อยๆครับ ก็เอ้ย เดินคุยตรงนี้เลยก็ได้ ก็แนะนำว่าให้มีตัวยิงหลังนะครับที่ค่อนข้างโหดแนะนำเป็นกุยแกนะครับ เป็นกุยแกก็ไม่เลวสัก 5-6 ดาวขึ้นไปนะครับ แนะนำนะเพราะว่า มันจะยิงตัวด้านหลังลำบากนะครับ หรือบางคนจะมีฮองตงก็โอเคนะครับแล้วแต่ เน้นพยายามยิงตัว2ตัวด้านหลังที่ถือพัดก่อนนะครับเพราะมันมี skill heal พอ heal แล้วเนี่ยไอ้ monster ที่เรายิงมาแทบตายนะครับ แม่งเลือดเต็ม โอ้โหฮองตงแม่งหลบไม่ได้เลย เพราะไม่มีของหลบเลย ถ้าเราเคลียร์ตัวฮิล2ตัวด้านหลังได้ครับมันก็จะสบายมากเลยเพราะว่าเราก็ตีตาม step ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูอ่ะ ผมตีตีตีใช่ไหมแล้วมันก็ฮิวเลือดเต็มเลยบัตรซบตีมาตั้งนาน <laughs> แต่ตอนลิโป้สู้กับเราเมื่อกี้แม่งโคตรเก่งเลย แต่พอแม่งอยู่ทีมเดียวกับเราแม่งไม่ค่อยเก่งเลยบ้าจริงๆ เนี่ยเห็นไหมมันฮิว ผม มัวแต่ไปเพิ่ม M Attack จริงๆควรจะตีตัวด้านหลังให้ไวที่สุดน่าจะดีกว่า โอ้ยห้องตรงมันจะตายวะ ผมไม่เอา skill หมู่ผมเน้น skill เดี่ยวดีกว่าตอนนี้ให้มันตายก่อน โอเคตายไปหนึ่งตัวครับก็ดีขึ้นเยอะ เพราะว่าหนึ่งตัวมันฮิวเกือบครึ่งหลอดถ้าสองตัวมันฮิวเต็มหลอดเลย ก็ยังดี แต่พออ่านแบบนี้มันเสียงมันเงียบไปเนาะ <laughs> เหมือนฟังเสียงผมอย่างเดียวแต่คราวที่แล้วเห็นมีหลายท่านแนะนำว่าควรปิดเสียง นะครับผมก็ <laughs> ลองปิดเสียงดูนะแต่มันดูแบบเงียบเหงานะผมคือจะพูดไปมันก็ดูแบบฟังรำคาญหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่พอไม่พูดมันก็จะดูเงียบไปมันมีเสียงไงกิ๊ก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  <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงไงครับ แล้วผมไม่ใช่พวกประเภทที่ว่าทำคลิปเสร็จแล้วมันต้องมาตัดต่อใส่เสียงนู่นนี่นั่นไงผมเป็นสไตล์คนสดๆโหดๆ <laughs> ก็คืออัดเสร็จลงแม่งเลยไม่สนใจอ่ะจะมาแต่งทำไมไม่แต่งอ่ะขี้เกียจ นะครับ โอเคตัวหลังตายแล้วเห็นไหม แนะนำว่าควรจะมีหัวโตนะครับถ้าใครไม่มีอาจจะเป็น เขาเฉียว นะครับเขาเฉียวขอสุดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวยิงหลังแบบโหดๆ damage ทีเป็นหมื่นเนี่ยน่าจะ work นะครับ ผมแนะนำตอนนี้ก็จะเป็นฮองตงกับกุยแกนะครับซึ่งกุยแกเนี่ยมันค่อนข้างจะหาง่ายมากๆนะเพราะว่ามันแจกฟรีนะครับตอนนี้ถ้าใครทำกิจกรรม นะส่วนกุยแกเนี่ยมันก็สามารถรีเอาจากไอตัวเตาหลอมได้นะครับหรือว่า มีให้ปีนเขาแล้วแต่คนจะชอบนะครับ รู้สึกเดือนนี้มันมีแจกด้วยตัวหนึ่งกุยแกนะครับ ก็ไม่เลว damage แรงแรงใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าผม ใช้กุยแกเนี่ยผม6ดาวอยู่นะไม่มีของไม่มีพัดวาสนามันนะแต่ก็ดูดิยิงเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมลืมบอกอะไรไปผมเป็นสาย ตี monster นะไม่ได้สายตีคนเผื่อบางทีใครสู้กับผมแล้วชนะผมเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้สายตีคน <laughs> เพราะว่าสู้ปีศาจไม่ไหวจริงๆครับเซิร์ฟผมปีศาจเยอะมากโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะแล้ว ก็ส่ง quest ได้ แต่นี้ผมพาทัวร์ไปเก็บกล่องก่อนดีกว่านะครับ จบแล้ว trick ก็คือยิงตัว heal ให้ได้ก่อนนะครับ ยิงตัว heal พอยิงตัว heal เสร็จเนี่ย คุณจะยิงตัวไหนก็แล้วแต่ได้หมดแล้วนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ พอสู้เสร็จลงมาเก็บกล่องอีกสักหนึ่งกล่องนะครับ แล้วเราก็เดินไปส่ง quest ก็คือจบแล้วนะครับ สำหรับเตียวเซียน 3 ดาวนะครับ แค่นี้แต่ เวลาสู้จริงแม่งโคตรยากเลยนะครับ ก็ลองทำกันดูครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แนะนำคือมีตัว heal ตัว tank แล้วก็ตัว damage ยิงหลังหลังนะครับ แรงๆแบบถึงแรงมากตัวหนึ่งนะครับ กดเคลียร์อีกหนึ่งรอบ ก็น่าจะผ่านกันได้ ไม่ใช่ครับว่าไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากนะ แม่ง จะบอกไงดีว่ามันยากอะ <laughs> โอเค พูดซะยืดยาวเลยนะครับผม แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปประวัติเตียวเซียนแบบสมบูรณ์ 100% นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และกดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ